เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
14 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ศาลรับฟ้องนะคะนายกรัฐมนตรีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินโดยมิชอบนัดพร้อมคู่ความ 21 ธันวาคมค่ะขณะลุ้นศาลสั่งคุ้มครอง 28 ตุลาคมนี้ ศาลแพ่งนะคะนัดไต่สวนคดีที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านพรรคเพื่อไทยเป็นโจทยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นจำเลยที่ 1 และ 2 กรณีการออกประกาศการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงพร้อมกับขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองและไต่สวนฉุกเฉินขณะที่นายวัชระเพชรทองอดีตสสประชาธิปัตย์พร้อมด้วยนายเกษมสุภสิทธิ์ยื่นฟ้องต่อศาลแพ่งในลักษณะเดียวกันแต่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการออกประกาศดังกล่าวด้วยนอกจากนี้ยังมีนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นโจทยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและพลตำรวจเอกสุวัฒน์เป็นจำเลยที่ 1-3 ด้วยค่ะโดยศาลพิเคราะห์สำนวนของนายวัชระแล้วเห็นว่าประกาศดังกล่าวไม่ได้ออกโดยองค์กรที่เกี่ยวกับฝ่ายนิติบัญญัติจึงไม่อยู่ขอบเขตอำนาจที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยได้ให้ยกคำร้องส่วนคำสั่งคุ้มครองพรกฉุกเฉินศาลนัดฟังคำสั่งทั้งสองคดีในวันที่ 28 ตุลาคมนี้เวลา 13:30 น.ค่ะ ด้านนายแพทย์ชลน่านนะคะเปิดเผยภายหลังการไต่สวนว่าแม้ว่าพลเอกประยุทธ์จะยกเลิกการบังคับใช้พรกฉุกเฉินไปแล้วแต่ถือว่ามีความผิดในการบังคับใช้ไปแล้วค่ะซึ่งศาลรับฟ้องในคดีนี้และนัดพร้อมคู่ความในวันที่ 21 ธันวาคมนี้ส่วนตัวไม่ได้กังวลกับการยื่นฟ้องในครั้งนี้และเชื่อว่าการยกเลิกประกาศของนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นผลมาจากการยื่นฟ้องในครั้งนี้ด้วยค่ะขณะเดียวกันนะคะกลุ่มนิสิตนักศึกษาค่ะมีการยืนยันว่าจะดำเนินการชุมนุมโดยสันติต่อไปค่ะ ด้านพลเอกประวิตรนะคะยืนยันไม่ได้คุยกับนายกรัฐมนตรีเรื่องลาออกตามข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะกล่าวถึงการประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานครเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะว่าให้รอดูจากนายกรัฐมนตรีซึ่งจะทำให้สถานการณ์ดูเบาขึ้นหรือไม่สื่อรู้ดีเพราะไปอยู่ในที่ชุมนุมอยู่แล้วทั้งนี้เมื่อถามว่ามีการพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่าจะลาออกหรือไม่หลังผู้ชุมนุมยื่นข้อเรียกร้องให้ลาออกภายใน3วันพลเอกประวิตรกล่าวเพียงว่าไม่ได้คุยจากนั้นก็ขึ้นรถออกไปทันทีค่ะขณะที่ในวันนี้นะคะพลเอกประวิตรค่ะได้เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการอำนวยการด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำครั้งที่ 3/2563 2563 ค่ะซึ่งได้กำชับให้สทนช.และกอนช.นะคะรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาการชำรุดของอ่างเก็บน้ำหินตะโง่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาพร้อมกับประสานความร่วมมือกับจังหวัดในการให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนที่กำลังได้รับอยู่ในขณะนี้และยังได้เน้นย้ำเรื่องของการบริหารจัดการน้ำแล้งปีหน้าด้วยค่ะ ปิดท้ายที่เกิดเหตุระทึกนะคะท่อส่งแก๊สระเบิดในพื้นที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะเพลิงไหม้บ้านไม่ต่ำกว่า10หลังคาเรือน ผู้สื่อข่าวมีรายงานค่ะว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุท่อส่งแก๊สที่ส่งมาจากแหลมฉบังระเบิดค่ะที่บริเวณนิคมอุตสาหกรรมภายในซอยโรงเรียนเปรงวิสุทธาธิบดีตำบลเปรงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะเบื้องต้นนะคะพบในพื้นที่มีแสงเพลิงจำนวนมากค่ะโดยเพลิงได้ขยายวงกว้างเข้าใกล้บ้านเรือนประชาชนซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ต้องอพยพคนงานในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงออกจากจุดเกิดเหตุค่ะขณะที่ปัจจุบันทางจังหวัดอยู่ระหว่างเร่งระดมรถดับเพลิงโฟมนะคะแล้วก็เคมีไปที่เกิดเหตุอย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตส่วนบ้านเรือนประชาชนในจุดดังกล่าวที่ได้รับความเสียหายนะคะคาดว่ามีไม่ต่ำกว่า10หลังคาเรือนค่ะ จบการเสนอข่าว 14:04 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.